สวัสดีครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายวิชาทักษะและกิจกรรมการเข้าจังหวะครับ กระผมนายไชยสิทธิ์ นากุมา นักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ สาขาพลศึกษา ชั้นปีที่1 มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ โดยวันนี้จะมาฝึกการเต้นพื้นเมืองเพลง Paslop ครับ โดยเพลง Paslop นั้น เป็นเพลงพื้นเมืองของประเทศเพื่อนบ้านของเราเองครับ ก็คือประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ วันนี้ผมจะมาฝึกท่าเบื้องต้นง่ายๆของเพลง Paslop ก่อนครับ โดยเราจะแบ่งเป็นท่าแรกนะครับ ก็คือท่าเตะ เตะย่อเข่าลงเตะครับ ไปเรื่อยๆ โดยเราจะไม่เตะสูงอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเตะสูงมันจะดูเป็นการไม่ให้เกียรติและไม่สวยงามครับ นี่ครับ เราก็จะเตะไปเรื่อยๆ ส่วนท่าที่2นะครับ ก็คือท่าก้าวไปข้างๆครับ โดย 91 92 ก่อนครับ 91 92 91 92 แล้วทีนี้เราจะเอาท่า1กับท่า2มารวมกันครับ โดยเราจะก้าวไปทางขวา 91 92 เตะ 91 92 เตะ อีกรอบนะครับ 91 92 เตะ 91 92 เตะ ทีนี้เป็นท่าที่3ก็คือเราจะถอยหลังครับ 1 2 3 เตะ 1 เตะ 1 2 3 เตะ เอาใหม่นะครับ โดยท่าแรกครับ 1 2 3 เตะ 1 2 3 เตะ ถอยหลังครับ 1 2 3 เตะ นี่เตะขวาครับ 1 2 3 เตะ 1 2 3 เตะ ถอยหลังครับ 1 2 3 เตะ เตะขวาอีกรอบครับ 1 2 3 เตะ 1 2 3 เตะ ถอยหลัง 2 3 เตะ เตะไปข้างครับ 1 2 3 เตะ 1 2 3 เตะ ถอยหลังครับ 1 2 3 เตะ เตะนะครับ สุดท้ายเราก็จะกลับมาหันหน้าตรงครับ เราฝึกท่าเบื้องต้นแล้วนะครับ เราก็จะมาเต้นประกอบเพลงเลยครับ
โอเด้พี่ชายเอ๋ยบุญน้องบ่เคยผูกความฮักจริงหาเจอ เมื่อได้มาพบอายได้ส่งจดหมาย ผ่านสายตามือทุกข้อเสนอ คือทำให้ใจคิดหลายแท้นอ แม่นอยู่บ่คำเว้า ตัวให้ผู้สาวหลงมนต์
นะครับผม สำหรับเพลง Paslop ก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับ ผมก็ขออภัยถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ขอบคุณครับ